พริกแกง ฝาเขียว ใบกะเพราใบยี่หร่าใบมะกรูด สวัสดีครับ มาครับ ผัดพริกแกง นำกันครับ ก็เลย มาทักทายนะครับไม่ได้พ้อกันโดน ผัดพริกแกงหมูใส่ผัก นี่บ่ปองแป้งครับ ปองแป้งแล้วก็ หอมหัวใหญ่ ใบยี่หร่า ใบยี่หร่า ใบกะเพรา หอมไปอีกแบบครับ ก็ บ่ได้พ้อกันโดนมาทักทายครับบ่ ทันตายหรอก แต่ก็ หนักอยู่ครับ ผัดพริกแกง หมู ฝนตกบ่ครับทั้งบ้าน อยู่นี่ ตกได้ ตกลิ้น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  ไปสองมื้อ แต่ว่านาแล้งครับ เขามีแต่หญ้าครับ บ่ได้นำเพิ่นดอกปีนี้ครับ มันฝนบ่ไป มาอยู่แต่ว่าบ่ไปทางบ่ได้ไปทางนา สิได้ขาดทุนน่ะ สิได้ส่ำใดบุ เขายังบ่เต็มที่ครับ สบายดีแล้วครับทางหุ่น <laughs> ทุกผู้ทุกคนนะครับ ฮักกันไว้ จะดีกว่าซังกันอยู่ดีครับ ให้หน่อยครับ ก็ได้บริจาค สู่ไปช่วงหนึ่งนั้นบ่ได้อิหยังเลยสงสัยในตัวเองเลยพักไปครับสาเหตุ ทุนบ่มี ครับ ทุนบ่มีสิมาซื้อกิน เลยว่า มีหยังก็กินอันนั้นไปแหละครับทักทายกันครับ ยังโสดคือเก่าโสดคักกว่าเก่าอีก <laughs> ผมงงอยู่ เอ้า หายากหาผู้สาวนี่ มันจังได หวานมีใส่เบ็ด ได้ปลาอยู่ครับเดี๋ยวผมลงให้เบิ่งนำนะครับ ดูน้ำเหรอครับ เดี๋ยว เป็น ไทบ้านไทบ้านไป จริงจังไรกันดี เครียดครับ กินสลับกันไปนะครับ อยากมางามคุยกันไปครับ หรือว่า ดูด้วยกันไป แซ่บอยู่ครับ มาเด้อ อยากกินหยังก็พอได้เฮ็ดกินเองได้อยู่ครับ มันบ่ดีอย่างหนึ่งคือ มันซื้อมาไว้หลายครับ จะซื้อกินเนี่ยมันก็แล้วไป กินเนื้อ กินตับ กินซี้น กินไข่ก็ คลิปใดมีก็สิกินไปเลยครับเด้อ กินบ่ฮากปากบ่แม่นบ่าวจา บ่าวจาจาหลี <laughs> ก็ตำกันครับ มันบ่ได้เสียมาแต่แรกเกิดเลยครับ ผมเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตำเข้าข้างนี้แข้วแตกเบิดเลย ตาก็เลย ตาเสีย เหลือแต่ยาย นี่ครับ เรียบร้อย